พี่น้องวันนี้เขาว่าเขาใหญ่ สิบอกว่ามาครับมาพักแบบแคมปิ้งตอนกลางคืนพอโอเคแต่ว่าตอนกลางเว้นข่อยเลยตื่นเร็ว นี่มาดูห้องพัก ห้องพักที่นอนแล้วก็ ปิดไฟไม่เป็นค่ะ นี่ที่พักแบบแคมปิ้งแสงเห็นไหมลูก นี่ น่ารักบอพี่น้องอ๋อหรือว่าฉันเนี่ยเห็นเพราะฉันใส่แว่น เดี๋ยวเราไปดู อันนี้มี roommate ของแม่รุ่ง เดี๋ยวตัดออกให้ ตัดได้ อุ๊ยเขามีอาหารเช้ามาให้ด้วย ดูมาดูหน่อยว่ามีอะไรบ้างอาหารเช้าของเรา ซีเรียส
ซีเรียล
อ๋อ แล้วก็ breakfast กินแบบคนอเมริกา
ฟาด
นางชิวๆแบบ
นางเอก
แต่น้ำที่อยู่ข้างๆ เมื่อคืนน่าจะหนัก
เออทำข้าง
จริงว่าได้สวยงามแบบที่ทุกคนเห็นนะคะ นี่คือ หน้าของจริงของดิฉัน เป็นคนมีอันนี้คือทุกคนถามว่าเป็นฝ้าบ่ ก็คืออันนี้เป็นตั้งแต่เด็กนะคะ คือเป็นมันสิแบบมันเขาเอิ่นว่าหยังอะมันสิชัดขึ้นใหญ่ขึ้นเท่าใดแห่งชัดขึ้นแล้วก็เคยไปเฮ็ดเลเซอร์แล้วบ่ไปเฮ็ดต่อเนื่องมันก็เลยดำขึ้นเรื่อยๆ ก็จะมีรอยนู่นนี่นั่น แต่ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าเรามีตัวนี้ดูนะทุกคน เพราะว่าถ้าสิลงไปเล่นน้ำพร้อมถ้าอันนี้ถ้าได้ทุกสถานการณ์ แต่งหน้าแบบ แค่นี้ทาแค่กันแดด ชีวิตคุณก็จะเปลี่ยนไปค่ะ เดี๋ยวชีวิตข่อยก็จะดีขึ้น อีรีจะเบิงเลย แค่นี้เองค่ะ แค่นี้เอง แค่นี้ อ่ะ ดูครึ่งหน้าก่อนเลยนะคะ ก็ ทาได้หลายค่ะ เพราะว่ามือนี้มันแดดแห้ง แค่นี้ค่ะพี่น้อง ลงเล่นน้ำเราก็แอป แค่นี้ เลิศไหมลูก ปัง พี่กระโดดน้ำก่อนบอกะ ขอลงแบบนี้แล้วกัน โอเค น้อง อย่าหามานอนแคมเดอร์ในฤดูร้อนนะ เป็นไงคะทุกคน
ร้อนมากเลยค่ะ
อีกนิดนึงก็คือไม่
อย่าหาทำ
ตอนเที่ยงนี่คือพีคสุดๆ แต่งหน้าแต่งหยังบ่ได้ค่ะ ตอนนี้กำลังสิอพยพ
เราพยพ
อย่าหาทำอพยพจ้าสภาพ ก็เลยเป็นแบบนี้
หมูเห่าหาย
แมนนี่นะคะพี่น้องเร็วๆ
ลงมาจากกรุงเทพ
อยู่นี่เอิงแปลงร่าง กันแดดตัวเดียวเท่านั้น จบ
อันนี้ก็กันแดดค่ะ
ใช่ ไม่ได้ถ่ายหน้าตอนเมื่อกี้ไปเนาะเอ้ย
หน้าใบเลย
แสงดีมากอะ่ะ
เฮ้ยแต่หน้าใบขึ้นเลยนะ
เนาะ เออ ปัง อลังการ บ๊ายบาย